เวทีศักดิ์บุญดำเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ก่อนเนี่ย
แต่ผมกับครูดงนี่ตอนนี้ก็ค่าตัวก็เหยียบเหยียบ ล้านแล้วนะ
โอ้โห
เออค่าตัวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดแสนละ
ผมนี่ร้านที่สองแล้วนะครับเพราะว่าร้านแรกเขาไม่ให้เชื่อแล้ว เต็มหมดแล้วครับ
มันมันธรรมดานะฮะ โอ้โหดูนะครับนี่คือมวยหญิงเปิดหัวเปิด
ครับผม วันนี้เครื่องเสียงของเรานี่โอ้โหแน่นมากแน่นมาก
โอ้ ตาฟ้าปลายฟ้าฝ่ายแดง เพชรนภา
ถ้าเป็นกระเบื้องนี่ก็ตราช้างนะครับตราช้าง ใกล้ๆลูกใกล้ๆนะครับ
รอรอรอ
อยู่ห่างไม่ ดีเตะไม่โดนลูก
test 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 สองสามสี่
อยู่ใกล้ๆหัวแม่เท้าชนกันนี่มันเตะได้เลยนะครับ
ไป
มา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  โอ้โห เอา มาคนละแข้ง คนละแข้งเอาเกี่ยวนะ จังหวะและโอกาสมันมาพร้อมกันนะครับ เตะขวาต่อยขวาเป็นลูกคู่
เตะแล้วต่อยมันเป็นสไตล์อยู่แล้วนะครับ
มาต้องมาต้องมาเป็นคู่นะครับ
นี่แหละเปิดหัวเปิดรายการนี่ความมันของมวยหญิง
เอาเอา
ไม่ต้องรอ
ชกใน
ไม่ต้องรอ
ชกในรายการทหารรายการทหาร
มอง อ้าว มองมอง
อย่าหลับอย่าหลับหูหลับตาลูกอย่าหลับหูหลับตา
มองคู่ต่อสู้มองคู่ต่อสู้
ไม่มีอะไรจะห่วงแล้วใบหน้าน่ะเออ
เออ เป็นนักชกนี่ต้องมองคู่ต่อสู้
เอา
อ้าวโอ้โห
เอา ต่อยสองล้มสาม
มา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 
วันนี้วันนี้พอพอเสียงชักจะไม่ดีนะ
โอ้ ย หมัดขวาหมัดนี้มา นี่แหละครับ เอาเอาเอา
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
มา ซ้ายที่ขวาที่เอาแลกกันแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเอาเสียงระฆังอยู่ไหนเอาระฆังระฆังจ๋าระฆังจ๋า
มา มามาเอามา มา หมดยกตามต่อ แดงปลายฟ้าน้ำเงินเพชรนภา ปลายฟ้าเพชรนภา
ปลายปลายยกนี่ชักจะไม่มองหน้าคู่ต่อสู้แล้วนะครับ มองหน้าหน่อยลูกมองหน้าหน่อยดิ
เออ เอาแล้วไม่ต้องสนใจ จับไป ดูเข่าในมีไหม เข่าในมีเปล่า มา
มาหันหลังมาก็โดนดิ
ไม่หันหลัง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 คู่ต่อสู้
ให้ให้เนี่ย
มวยหมัดนี่ต้องปล้ำต้องตีต้องปล้ำต้องกอด
เออเออต้องต้องสู้ลูกต้องสู้
นะ
ยกมือมากันใบหน้าไว้กัน อันนี้ผมจะได้สอนนะ ใส่หมวกกันน็อกไว้ใส่ไว้
อ่า มวยหมัดต้องล็อกต้องกอดตีเขานะ
three
เออถ้าดูไหวไม่ไหว
พอท่าเนี่ยไหวอะพระกาศจอนเนี่ยจะนักลำ
<laughs> อ่าไม่ไหวไม่ไหวอ่า
อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ไม่เป็นไรเราก็กระสาวเจ้าใหญ่กันเล่นนะลูกนะ
นี่ก็ อ่า นี่แหละครับ
ชื่นชมนะ